ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนตามสบายเลยลูก
ขอบใจไว้ขอบใจไว้ค่อมวันนี้อุตส่าห์มาเยี่ยมไม่ขับแท็กซี่วันนี้
เนี่ยออกกะก็มาเลย
ออกกะกะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ถามได้ไอ้นี่
กะเย็นกะเย็นพ่อ
อ๋อกะเย็นอ๋อครับ
เขาขับสองกะ
นี่ไม่ต้องห่วงวันนี้เลี้ยง private บอล private บางบอลนี่เลี้ยง private อยู่แล้ว
ครับ
นี่ใจถึงเพิ่งตื่น
พ่อเขาเพิ่งตื่นมาก็จัดงานเลย
ตื่นมาก็จัดเลยนี่สบายดีนะ
สบายดีก็เนี่ยก็ไปเดินพารากอนไปซื้อชุดมาใหม่มางานวันเกิดเพื่อน
ชุดอะไรเนี่ย
โอ้ยชุดวัยกลางคน
โอ้
อาคอมแต่งอย่างนี้ดีน่ารักอ่ะ
อาคอมอยู่นู่น
เอา นี่บอส
ผมก็ไม่รู้จักเพื่อนพ่อมาก
นี่นุ้ยลูกชายลูกชาย
อาบอลสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
ครับครับอาคอมสวัสดีครับ
ดีสวัสดีลูก
ครับอา
เป็นไงบ้างเนี่ย
รู้จักอาไว้รู้จักอาไว้
เด็กน่ารักนะเนี่ย
เคยเห็นอาตั้งแต่หนุ่มๆไปกับพ่อ
นี่ เออ
เด็กน่ารัก
นะ
ครับพ่อ
บอลเห็นตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่เด็กเห็นไหมเฮ้ย
พ่อไม่น่าเชิญคนอย่างนี้มาเลยอ่ะ
พอแล้ว เออ
ไอ้บอล
พ่อ
เด็กมันเขินหมดแล้ว
ห้ามเพื่อนพ่อหน่อยเต้
พ่อก็ชอบดูลูก
โอ้ อาบอลนั่งก่อนนะครับ อาบอลนั่งก่อนเนาะ
เฮ้ยนี่บนโต๊ะไม่มีอะไรกินเลยเนี่ยมันดู
มันมีแต่ตะกี้มึงกินไปหมดแล้วนี่
นั่นอีกชุดหนึ่งครับพ่อ
อ๋อได้ชุดหนึ่งเหรอเอ้าหนุ่ยไปจัดให้เลยจัดมาเรียกมาเรียกจัดมา
มีชุดใหม่มา เมย์
ค่ะ
มีอะไรมาเลี้ยงวันเกิดให้พ่อครับบ้าง
ค่ะ
นี่พ่อครับวันเกิดพ่อนี่ต้องนี่เลยครับ
โอ้โห
นมพ่อ
นี่กินได้ไหมอ่ะ
กินได้สิคะ อร่อย
นมมาเหรอพ่อ
ไม่ใช่หนูว่ากินได้ไหม
จะเอา
นี่ยังไม่โตเลยนะคะพี่
อะไรยังไม่โต
กลัวมันจะจักกะจีอะค่ะ
พ่อจะบอกถ้าหนูเจอของพ่อแล้วก็จิตจิตตอจิตตาโนอาตจิตตาเท จินจีเจ้าใหญ่คุย
ของพ่อนี่ไม่ธรรมดาอีกนิ้วเดียวถึงพื้นนะ
ยืนเหรอ
นอนคว่ำ
นี่ ของเขานี่นะสมัยเที่ยวด้วยกันนี่นะ
เป็นไงเล่านี่เล่า
ขนาดม้า
อุ้ยหมาแข่ง
หนา ม้วนหา
พ่อไม่ต้องอาย พ่ออีกแล้วอ่ะพ่ออีกแล้วเฮ้ยเอาบอลโหเอาบอลนะเอาบอลอย่าทำอย่างนี้
ไอ้บอล แล้วงานวันเกิดพ่อไอ้เน่งไม่มีของขวัญเลยเหรอ
อ้าวมีสิครับพ่อนี่ไง
พ่อไปถามทำไมอ่ะ ไปถามมันก็หยิบมาให้
เหรอ
อะไรวะเน่งอะ
ของขวัญมันเตรียมมาแล้ว
นี่แหละครับพ่อเครื่องครัวหรูคู่ครัวต้องนี่เลยครับนี่หม้อสุกี้บาร์บีคิวทำได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดปิ้งย่างได้หมดเลยครับนี่เห็นพ่อชอบสุกี้หม้อรวมผมก็เลยจัดให้ครับ
อะไรบ้าง โอ้ชอบกินสุกี้
ชอบกินสุกี้หม้อรวม
เอาไม่ทันอาบอลเหรอ
อาบอลก็ไปด้วย
อาบอลเราไป เหรอเอาอีกแล้วพ่อเอาอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ดี
เขารักเด็ก
ไอ้นี่มันรู้ใจนะพ่อเป็นคนชอบหม้อ
คนรักเด็ก
หม้อสุกี้
นี่
ฮะ นี่
นี่
เฮ้ย
โธ่
นี่
เอ็งเล่าประวัติไปเนี่ยสมัยก่อนน่ะ
จำเอได้ไหม
ปรินาเหรอ
แก คนละเอพ่อ
ไอ้บ้าพูดนั้นติดคุกหรอกบ้าไม่ต้องพูดนี่เอไง
เอ
เอ๊ะ
ดาวมหาลัย
อ๋อ
กูลากไปขยี้เสียทรงแล้ว
โอ้โหย
โอ้ย เพื่อนพ่อแต่ละคนเนี่ยประวัติไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะ
เอามาใจถึงทั้งนั้น
ได้ข่าวว่าลูกชายชอบทำเพลงเหรอ
เออ
นี่เราบอกเลยนี่
พ่ออย่าบอกเขาพ่อก็
เป็นนักร้องเลย
หลายเพลงแล้วทำลง
อย่าอายเขาพ่
YouTube
ออย่าบอกเขาสิ้
โอ ยคนตามกันเพียบฟังกันติดหู
เฮ้ยแสดงว่าเพลงเขาดี
ไม่เอาโทรศัพท์มาติดหูอย่างเงี้ยฟัง
พ่อไม่เอาอย่าพูดอย่างนี้ ผมเขินอายพ่อผมอายเขา นี่ไม่เอา พ่ออย่าพูดอีกนะ
เฮ้ยไอ้โด
อย่าพูดอีกนะ
ไอ้โด ไอ้โด
ฮะ
ทำไมพ่อเองมองตายแข็งๆ
พ่อชอบอำหนูอ่ะ
พ่อก็นึกว่ามันไม่หนักไงลูก
โอ้ยนี่ปกติยอกันแบบนี้เหรอ
ก็ถ้าพ่ออำงี้ผมก็จะทำกับพ่ออย่างนี้แหละ
เอาอีกเอาอีก
แต่เพราะว่าลูกมือหนักนะ
พ่อก็อย่าอำหนูหนักสิ
นี่แต่ว่าลูกเองไงบอกจะบวชไม่ใช่เหรอบวชหรือยังเนี่ยหนู
เออ
โอ้โห
บวชแล้ว
กะว่าจะบวชแต่วันนั้นไม่ได้บวชน่ะ
เอาทำไมอะลูก
แห่เลยวัด
แม่ โอ้กองยาวกองยาว
สนุกนะเลย
อ๋อเหรอ
พ่อเขาเลยบอกให้ไอ้งั้นยูเทิร์นกลับมาสิก็ยูเทิร์นกลับมาก็ไม่ได้บวชอีก
แล้วเป็นไง เอาทำไมไม่ได้บวชอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าตอนแรกวัดอยู่ซ้ายมือ
ซ้าย
พอยูเทิร์นกลับมาวัดไปอยู่ขวามือ เลยไม่ได้บวช
ปะโถ
แต่อีกปีได้บวช
ทำไมไม่บวชลูก
เออ
บวชได้3 วันเจ้าวาดจับศึก
ข้อหาอะไรอ่ะ
เอาทำไม
ขับ chopper บิณฑบาต
แน่ ปะโถเส้นไหนเนี่ย
เส้นวิภาวดี
เอ้า อันนี้ถามได้ไหมเรื่องบวชเนี่ย
ครับ
ถามได้
ทำได้ครับ
พุทธังอยู่ที่ไหน
พุทธังอยู่ที่ใจครับ
เฮ้ยอันนี้บวชจริง
เออ
ศีลห้าได้ไหม
ศีลห้าได้ครับ
ศีลห้าได้
<coughs> ปานา
ศีลห้าได้ถือว่าเก่งแสดงว่าบวชจริง
โอเค
อันนี้บวชจริง
โหง้างมาแล้วนะพ่อ
ทีนี้การบวชเนี่ยกิจวัตรมีอะไรบ้าง
เช้าเอนเพนนอนตกเย็นพักผ่อนค่ำดูโทรทัศน์ดึกๆซัดมามะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้สวย
ตีห้ารอโจ๊กหมูไอ้บอลก่อนเด็ก มึงจะไม่ตอบไอ้ไฟ
น่ารักมาก รู้ป่ะลูก
นั่งลูกนั่งลูก
ไอ้หนูกลัวลุงทำไมล่ะลูก
รักอ่ะ
มึงผัดเร็วไปอ่ะ
นี่
อาคอมครับอาคอมเคยฟังเพลง
ครับผม เพลงช้าชอบมากเลย
ใหม่ผม
ใช่ใช่
รอน้องกลับนา
ขอสักท่อนได้ไหมสักท่อนได้ไหม
วันยันคำรอคอยใจ ลอยล่องลม
ผู้จัดการครับ
ครับผม
พอดีว่าไอ้ตากล้องที่ติดต่อไว้มาแล้วครับ
แม่ เอวกลม เข้ามาเลยเข้ามาจอดข้างใน
ผู้จัดการครับ
ไม่มีที่
ผู้จัดการเขาไม่ได้มากันคนเดียวโอ้ย
เป็นไงพ่อ
อะไรเนี่ย
พ่อเป็นไงพ่อหลบพ่อหลบ
พ่อใจเย็นพ่อดูนะ
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้สบายนี่ตอนนี้ทำมาเพลงเยอะมาก
ต้องการให้จ้างอยู่แล้วครับ
โอ้ ใช่
เรื่องเงินเรื่องเล็กครับ
แล้วถ้าไม่ได้
เรื่องใหญ่ทันที
ไอ้หนูเล่นตลกแบบสอดแทรกได้เหรอ
ผมจะเล่นตลกสลับกันไปกับร้องเพลง
อ๋อ
เล่นกับพ่อได้ไหมเล่นกับพ่อเอาพ่อไปโชว์ได้ป่ะลุงอยากดูลูก
หัวไหล่ตูด
ไม่น่าเลย
พ่อเล่นหัวเลยติด พ่อ
เขาจับก็ตอบเขาจับก็ตอบ
คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่
ช่วงนี้พ่อร้อนเงินลูก
ผมจับตรงไหนพ่อตอบตรงนั้นถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปั๊บปั๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
นี่อันนี้เข้า
ถ้าถาม ไปปั๊บตอบปุ๊บนี่
หัว
ไอ้ทำไมพ่อหนูเก่งๆกันเหรอ
พ่อ
กลัวโดนแว่นกลัวโดนแว่น ตอบเลยเลยนะพ่อนะ
หัวไหล่ตูด
ไอ้ไวจริงไวจริง
ใช้ได้
หัวไหล่ตูด หัว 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 หัวกูเจ็บมาก ไปที่อื่นนั่ง
แต่ว่าคนฮากัน
เฮ้ยไอ้หนูนี่แค่มุกเดียว นี่แค่มุกเดียวคนดูมันฮากันเลย
อยากโดน
ไอ้หนูไอ้หนูถ้าสมมุติว่า
มีใครเรียกร้องเหรอลูก
เป็นผู้หญิงไอ้หัวอะไรตัวนี้เองเล่นกันได้ไหมวะ
ก็บางทีถ้าเหน่งไม่ว่างก็พาน้องเข้าไป
ไอ้หนูมันเล่นให้อาดูสิลูก
อันนี้ต้องให้พ่อเล่นให้เดินดีๆลูก
หัว ไหล่ ตูดโดนเลยโดนเลยค่ะ
พูดเองนะ
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด มึงไหนตีอ้วน
เหงาเหรอตีอ้วน โอ้โห ดูหน้าพ่อดูหน้า พ่อเล่นหน้าพ่อเล่นหน้า พ่อ เดี๋ยวพ่อ entertain เพื่อนก่อนนะเพราะว่าวันนี้นอกจากจะเพื่อนพ่อมาแล้วผมก็โทรไปบอกว่าเก็บภาพเป็นที่ระลึก
ดีมากลูก
ก็เลยเชิญตากล้องเข้ามา
ดีดีดี
เฮ้ยนั่นไงพี่ก็มาแล้ว
มาแล้วเชิญครับ
พี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
พี่แจ๊ด
ดีลูกสวัสดีสวัสดี
สวัสดีเนาะ
อีกอุ้ย ใครมาอีกคนอ่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเยอะดี
ครับผมก็
เป็นผู้ช่วยเขาครับผม
เอาวันนี้ผม มาจากแจ๊สสามจึกนะฮะผมเป็นเจ้าของบริษัทเอง
ใช่ใช่ผมเห็นงานพี่แล้วไงผมถึงโทรไป
ครับผม
ลูกเครื่องมืออย่างนี้ล้างแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะลูกนะ
ไม่ใช่อันนี้อุปกรณ์กล้องครับอุปกรณ์เสริม
สูงไงพ่อ
ครับ
เอ็งทำงานกันเหนื่อยๆคลายเครียดยิ้มกันเท่าไหร่หัวเราะเอาไหมเขากำลังหาแบบ คนไปอยู่ในวงเขาร้องเพลงด้วยสอดแทรกมุกด้วย
อ๋อพอดีเด็กฝึกงานผม มึงว่ากูรำคาญไหม นี่อาร์ตอะไรอยู่อะ
ไอ้น้อง
น้องผมเขาจริงๆเขาเรียนการแสดงมาเหมือนกันนะ
จริงดิ
ที่เองบอกว่าเองอยากเป็น
สวัสดีครับ
เองอยากเล่นตลกใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยนี่
โอเคผมจะมาเล่นตับหัวไหล่ตูด
ได้ครับ
ผมจับตรงไหนคุณต้องพูด
ตอบเลย
เริ่ม
หัว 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 หัวกูเละหมดแล้วตอนนี้ ไปที่อื่นบ้างคุณพี่ ไปที่อื่นบ้าง นี่มี3-4ที่ ไหล่ ไหล่หัวหัวไหล่ตูด หัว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  ไหล่หัวหัว พี่เบื่อแล้วบอกผมแล้วกัน ผมเล่นให้พี่อยู่แล้วล่ะ ยังไม่เบื่อนะหัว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 เดี๋ยวพี่เล่นของพี่แล้วเดี๋ยวผมเล่นของผมมานะเดี๋ยวผมเล่นของผมมั้งนะ
พี่ให้เต็มที่พี่ให้เต็มที่
รีบรีบพ่อ
ไม่ต้องถ่ายอะไรหรอกพี่
เอาตกลงไม่ถ่าย
ไอ้หนู
ไม่ต้องถ่าย
รูปพ่อละ
ไอ้หนูไอ้หนูลองเล่นดิ
ผมละมันตัวตลก บางวันละก็เศร้าก็โศก เล่นไปทำไมตลกพอตบหัว อันนี้ก่อนเอานี้ก่อนเอา คุณเดี๋ยวผมร้องแล้วคุณตบแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวผมจะตลกตลกให้ดู <coughs> เดี๋ยวผมไปร้อง
โอเคนะ
<coughs> อย่างนี้ได้
ลองนี่ลองนี่
ได้โอเค
ร้องด้วย
ผมนั้นเป็นตัวตลกผมนั้นเป็นตัวตลก บางวันก็ไม่เศร้าไม่โศกบางวันถ้าไม่ตลกถ้าเคขัวโป๊ก ตลกทันที
ไอ้หนูเฮ้ยหนูแล้วถ้าเป็นไอ้เด็กคนนี้อ่ะ
หัวหน้าผมเนี่ยเขาเล่นฮา
ไปถ่ายรูปให้พ่อหน่อยเร็ว
เอาไปถ่ายรูปลูกพ่ออยากได้รูปหมู่นะรูปหมู่รูปเดียวนะ
ได้ได้
เอาอุปกรณ์มา
เอาดูลูกเก่งไปป่ะลูก
เก่งอะไรฮะ
นี่มางานพ่อเนี่ยดูถ่ายรูปโอ้ยลูกกำกับอะไรเก่งนี่พ่อบอกตรงๆนะไม่ต้องเกรงใจตามสบายลูก
เกรงใจ
กินตามสบาย
ตามสบายแล้วเสื้อไอชุดฟอร์มนั้นไม่ต้องใส่หรอกตามสบายถือว่ามาวันเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยถือว่ามาวันเกิด
ผมเกรงใจ เกรงใจดิ
เอางี้แล้วกันกินไปถ่ายไปก็ได้
ตามสบายลูกตามสบายทำตัวสบายๆอย่าเกรงอย่าเกรง
อ๋อได้
ขอเป็นภาพนิ่งไป
อ๋อได้ครับได้ครับ
ตามสบายเลยเหรอครับเนี่ย
เอาเต็มที่เต็มที่
มากินได้เลยเทกินได้เลย
เดี๋ยวเป่าเค้กเสร็จให้ลูกเองร้องเพลงหน่อยนะ
ได้
ขอเป็นเพลง Happy Birthday ได้ไหมตาตาตา อะไรเงี้ยแล้วก็เก็บบรรยากาศไป
แต่เดี๋ยวเอาเพลงโชว์เพลงของหนูเลยมีเพลงอะไรบ้างลูกนะ
ครับ
โชว์ให้เต็มที่ถือว่าเกิดพ่อ
แต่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 
นะ
แต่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  แต่ แต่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 
อย่างนี้ดีกว่าพ่อ
เฮ้ยเองกินคนเดียวแล้วเพื่อน
คนละอึกกันดีกว่าใช่
ไอ้เดี๋ยวไอ้น้องไม่กินนะ
เพื่อนก็ไม่ยอมกินด้วยเนี่ย
ผมไม่ดื่ม
เฮ้ย
เพื่อน
ผมไม่ดื่มผมไม่ดื่ม
โธ่กินกับเพื่อนดิ
หัวหน้า
โอ้โห
ไปกินกับเพื่อนไปลูกไป
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
หมดแก้วหมดแก้ว
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวัน
เฮ้ยไอ้น้องคออ่อนนี่หว่า
อ่อนพี่ เพื่อนผมคอแข็ง
เฮ้ยคออ่อนนี่ มันต้องเมาหน่อยนะ ออกเหล้าให้เมา
ไอ้เมาหลับเลยเว้ย
แหม่จัดว่ารู้เยอะนะคะเนี่ยชิงหลับซะก่อนเลยนะพี่เยลโล่
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี